ธรรมะมหัศจรรย์ พระเหาะได้ที่วัดโนนชาติ ข้อมูลที่วัดโนนชาติค่อนข้างเป็นความลับเกี่ยวกับการเหาะมาของหลวงปู่เทพโลกอุดร เท่าที่พอจะหาได้จากหลายแหล่งข้อมูลจากผู้ที่เคยไปพบพิสูจน์มากับตัวเอง บทความต่อไปนี้จากคุณภักดี เมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเรื่องไปดูพระเหาะที่วัดโนนชาติเป็นเรื่องพูดปากต่อปากของผู้ศรัทธาหลวงปู่เทพโลกอุดร เรื่องหลวงปู่เหาะมาให้เห็นต่อหน้าต่อตาคนนับร้อย เป็นที่โจทย์ขานเป็นอันมากในยุคนั้น คนนับร้อยจะเดินทางไปค้างที่วัดโนนชาติ ปัจจุบันคือศาลาปฏิบัติธรรมเทพโลกอุดร เพื่อไปกราบหลวงปู่เทพโลกอุดร เพื่อดูการไปกลับของท่านว่ามาอย่างไรกลับอย่างไร ถ้าท่านมาแบบธรรมดาคงไม่เป็นที่ฮือฮา แต่ที่ท่านมาแบบเหาะมาและหายตัวกลับ ท่านที่ได้รับฟังคงหาว่าผมเอาเรื่องอะไรมาเล่าเวอร์ไป เพราะผู้ที่ไม่เชื่อเรื่องนี้และไปเฝ้าพิสูจน์ว่าเท็จจริงประการใด จนท่านหมดความสงสัยในเรื่องนี้ ท่านจบวุฒิการศึกษาในระดับปริญญาเอก เป็นผู้บริหารระดับสูงของโรงเรียนชื่อดังระดับท็อป สิบ ที่ทุกคนอยากให้ลูกเข้าเรียนในโรงเรียนนี้ หากเอ่ยชื่อไปทุกคนต้องเคยได้ยินชื่อและเกียรติคุณของท่าน ปัจจุบันท่านได้เกษียณราชการหลายปีแล้ว ขออภัยต้องสงวนชื่อท่านและผู้เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เป็นนักเรียนนอกจบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยชื่อดังของอเมริกา และไม่เคยเชื่อในเรื่องเหล่านี้ และเป็นเพื่อนของผู้เล่าเอง ชื่อคุณไพโรจน์ นวนรา เศรษฐีเจ้าของกิจการมากมาย ที่ดินริมแม่น้ำเจ้าพระยา รีสอร์ท และที่ดินหลายพันไร่ที่เขาใหญ่ พี่ไพโรจน์เล่าเรื่องนี้ให้ฟังว่า วันหนึ่งได้ยินเรื่องพระเหาะได้จากเพื่อนนักธุรกิจ จึงได้เดินทางไปที่วัดโนนชาติกับเพื่อนที่เคยเห็นมาแล้ว เมื่อถึงวัดตอนเย็นๆก็รีบเข้าพักผ่อน เพราะต้องตื่นประมาณเที่ยงคืน เพื่อเตรียมตัวรอดูหลวงปู่เหาะมา เมื่อถึงเวลาทุกคนก็ตื่นแล้วออกมารอคอยนอกศาลา คืนนั้นเดือนหงาย ท้องฟ้าสว่างไสวจนเกือบตีสาม เสียงลมพัดดังอื้ออึง และสิ่งที่ทุกคนรอคอยก็ปรากฏขึ้นบนขอบฟ้าเหนือยอดไม้ ภาพของหลวงปู่ลอยเหนือยอดไม้ในท่ายืน ลอยเข้ามาจนถึงลานกว้าง ทุกคนในที่นั้นตกตะลึง บางก็ขยี้ตา ภาพที่เห็นคือภาพหลวงปู่เทพโลกอุดรในรูปฤาษี หนวดเครายาว มีผ้าคลุม มือถือไม้เท้าเดินเข้ามาในศาลา เสียงไม้เท้าของท่านกระทบพื้นศาลาดังกังวาน ผู้คนหลายร้อยคนในศาลาเงียบกริบ ท่านเดินผ่านทุกคนที่ตั้งแถวรอใส่บาตร โดยมือข้างหนึ่งถือไม้เท้า มือด้านหนึ่งถือย่าม ท่านยื่นย่ามมาให้คนนำของที่มาถวายใส่ลงไปในย่าม แปลกแต่จริง ย่ามใบเล็กๆที่ท่านถือกลับใส่ของที่คนมาถวายมากมายไม่เต็ม ใส่อะไรลงไปหายหมด จนท่านเดินมาถึงพี่ไพโรจน์ ซึ่งก็ยังคลางแคลงใจ เพราะหาเหตุผลไม่ได้ จึงยกถังสังฆทานที่เตรียมมาใส่ลงไปในย่ามหลวงปู่ โดยตั้งใจจะไม่ปล่อยมือจากถังสังฆทาน เพื่อดูว่าย่ามจะลึกแค่ไหน แกเล่าว่ายื่นแขนลงไปในย่ามจนสุดแขนก็ยังไม่ถึงก้นย่ามจนต้องปล่อยมือ แล้วแกก็จับที่หน้าแข้งหลวงปู่ว่าเป็นคนจริงหรือเปล่า ก็สัมผัสได้ว่าเป็นเนื้อหนังคนธรรมดา เมื่อเงยหน้าขึ้นมองหน้าหลวงปู่ก็พบสายตาที่ทรงพลังอำนาจ จนรู้สึกกลัวจึงปล่อยมือที่จับขาหลวงปู่ก้มลงกราบ แล้วหลวงปู่ก็เดินไปรับของถวายต่อไปจนสุดศาลา จากนั้นหลวงปู่ก็เดินออกไปนอกศาลา เดินไปที่รถคันหนึ่งที่จอดอยู่ ท่านเจิมรถคันนั้นแล้วเขียนอักขระที่หน้ารถ แล้วภาพที่ทุกคนเห็นคือร่างของท่านเลือนหายไปต่อหน้าต่อตาคนนับร้อย เหมือนภาพหายไปตอนเราปิดทีวี เช้าขึ้นมาทุกคนก็ต้องแปลกใจอีกครั้ง เมื่อรถทุกคันที่จอดในบริเวณนั้น ปรากฏยันที่หลวงปู่เจิมไว้ที่รถคันแรก ติดอยู่ที่หน้ารถทุกคัน นับว่าเป็นปรากฏการณ์ที่มหัศจรรย์มากสำหรับคนที่ได้พบเห็น พระธรรมเทศนาจากหลวงปู่เทพโลกอุดร เราคิดว่าเหตุบังเอิญมี เพราะเราไม่รู้ต้นเหตุเท่านั้นเอง ฉะนั้นเราจึงมุ่งหวังให้เหตุบังเอิญนำพาเราไปถึงความสุขสมหวังมิได้ จะต้องสร้างเหตุให้สมผล ถึงบุญเก่ามีก็จะเอาแต่รอบุญเก่ามาเกยมิได้ จะต้องสร้างบุญใหม่เป็นฐานรองรับบุญเก่าด้วย ให้ฐานบุญสมกัน หากฐานไม่สม ทั้งบุญเก่าหรือบุญใหม่ไม่นานก็ล้ม เมื่อฐานสมอีกทั้งหนักแน่นขยายฐานแกร่งกว้าง จะต่อยอดสูงส่งอัครพิไลขึ้นไปก็ย่อมทำได้ อันบางคนที่ศึกษาธรรมไม่ลึกซึ้งถี่ถ้วน รู้ธรรมอย่างทรนง เอาแต่เหตุผลตามใจตน ยึดมั่นถือมั่น อย่างเช่นที่สอนกันแต่ว่าอยู่กับปัจจุบันเท่านั้น แต่ไม่ให้คำนึงอดีตเป็นบทเรียน ไม่ให้คาดคะเนอนาคตเป็นเป้าหมาย ย่อมจะทำให้บกพร่องหมองสีในธรรมและการดำเนินชีวิต ด้วยพระสัทธรรมนั้นท่านให้เราเกิดสติในปัจจุบันขณะก็จริง แต่ท่านก็ให้เกิดดำริเป็นวิมังสา คือคิดใคร่ครวญถึงบทเรียนที่ผ่านมา ประเมินประมาณถึงการเบื้องหน้าด้วยว่า การกระทำทางใจ วาจา กายของเราจะก่อให้เกิดผลดีผลเสียอย่างไรเพียงไร สมควรไม่สมควร คุ้มค่าหรือหาไม่ จะปรับปรุงพัฒนาให้จำเริญก้าวหน้าขึ้นได้อย่างไร แต่ก็มิใช่พิร่ำพิไรจมปลักอยู่แต่อดีต ฝันเฟื่องอยู่แต่อนาคต เอาแต่นอนนั่งนึกฝัน ไม่ทำการอันใดเป็นชิ้นเป็นอัน นั่นก็จะเสียหายไปอีกด้านหนึ่งเช่นกันนะลูกนะ คำว่าอยู่กับปัจจุบันที่สอนกันนั้น ทุกอย่างที่นำมาคิด สื่อสาร ลงมือทำในปัจจุบัน ก็ย่อมเป็นปัจจุบันอยู่นั่นเอง เช่น แม้คิดคำนึงถึงอดีต การคิดคำนึงนั้นก็เป็นปัจจุบัน ความว่าอยู่กับปัจจุบันนั้น แท้จริงคือให้มีสติ รอบคอบ รอบด้าน ลึกซึ้ง ละเอียด ละเมียดละไม ไม่ประมาท ในการกระทำกรรมทั้งปวง ทางใจ วาจา กาย ในทุกกาลเวลาที่ผ่านไปนั่นแล ขออำนวยเลิศประเสริฐสิริมงคล ดานดลให้เกิดกระแสบุญหนุนเนื่องอเนกอนันต์ ให้ลูกหลานหลวงปู่ใหญ่ทุกคน ผู้ใฝ่ธรรม ปฏิบัติฝึกฝนตน ลด ละ เลิก ความยึดมั่นสำคัญหมายในความเป็นตัวตน จงพ้นทุกข์พิบัติภัย ให้จงรุ่งเรืองเกรียงไกร ใจผุดผ่อง รู้ตื่นเบิกบาน ทุกทิพาราตรีกาล ตราบเข้าถึงพระนิพพานณปัจจโยโหตุเทิน